ค่ะวันนี้เราก็มาทำไข่ม้วนคลีนกันเนาะหลังจากเราทำอาหารหนักๆมาหลายวัน ก็ใช้ไข่นะคะ แล้วก็ชะอมนะคะ ชะอมเราก็ดึงมาอย่างนี้ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟองนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเอาไปกับกระทะเทฟลอนอีกแล้วนะคะ กระทะเทฟลอนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำกันค่ะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ กระทะเทฟลอน โดยที่ว่าเราจะใช้น้ำมันคราวนี้ก็เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ตั้งไฟค่ะ ก็เทไปนะ แล้วก็เกลี่ยให้มันนั่นนะคะ โดยที่ว่ากระทะเทฟลอนเนี่ยเราไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ รอให้มันสุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพลิกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าถ้ากินอย่างเงี้ยมันจะไม่มีน้ำมันเลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน เป็นไข่ชะอมทอดที่เหมาะสำหรับคนกินคลีน ก็รอนะคะรอให้มันสุกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกละ ด้านล่างเริ่มนั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพลิกกันค่ะ เดี๋ยวด้านข้างก่อน เนื่องจากมันเป็น ไงเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราพลิกกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพลิกกันนะคะ โอเค มือโปรพลิกเลยนะคะ เดี๋ยวเราพลิกด้านนี้ให้แห้งให้สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตัดม้วนกันนะคะ เมนูนี้ไม่มีน้ำมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สูตรสำหรับอาหารคลีนเลยนะคะ เดี๋ยวนุกจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าสูตรคลีนเนี่ยต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันสุก